สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่รักทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันเช่นเคยค่ะกับ Saorad Channel เหมือนเดิมทุกวันนะคะอย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันค่ะ นัดที่เราจะต้องชมคลิปของทางช่องของเรานะคะให้จบด้วยนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยค่ะเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวร้อน ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะคะด้วยความห่วงใย จากทางช่องของเราค่ะวันนี้ก็เช่นเคยค่ะเราก็จะนำข้อมูล เกี่ยวกับเหรียญกษาปณ์ของไทยเรานะคะ มาให้ทุกท่านได้รับทราบข้อมูลและความ สำคัญของเหรียญแต่ละเหรียญนะคะว่ามีความสำคัญยังไงมีความสวยงามยังไง รวมไปถึงราคาของเหรียญด้วยค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะพร้อมกับกดไลค์กดแชร์ กดติดตามพร้อมกระดิ่งสั่นค่ะและที่สำคัญนะคะดูคลิปให้จบค่ะเพื่อจะไม่ได้พลาดข้อมูล สำคัญของเรานะคะเพราะว่าวันนี้ก็เช่นเคยค่ะเราก็จะนำเหรียญ5 บาท2เหรียญ2 พ.ศ. มา แนะนำและก็รีวิวข้อมูลให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เริ่มที่เหรียญแรกกันเลยค่ะนี่ก็คือเหรียญ5นะคะ แบบหนาค่ะ เหรียญ5นี้เป็นแบบหนานะคะเรามาดูลักษณะของเหรียญกันก่อนค่ะ ลักษณะของเหรียญนะคะเหรียญกระสาบโลหะสีขาวทองแดงผสมนิกเกิลค่ะ เคลือบไส้ทองแดงราคา5 บาท วงขอบนอกมีเฟืองหยาบ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่24 มิลลิเมตรค่ะ ลวดลายของเหรียญด้านหน้ากลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยม ภายในวงขอบเหรียญด้านขวามีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชด้านซ้ายมีข้อความว่ารัชกาลที่9ค่ะนี่ก็คือ ลักษณะของเหรียญด้านหน้านะคะซึ่งก็ เหมือนกันแล้วค่ะ ด้านหน้าทุกเหรียญก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะมีแตกต่างกันก็ด้านหลังนี่แหละค่ะเพราะว่าเหรียญ10เหรียญ5เหรียญบาทก็จะมีรูปด้านหลังที่แตกต่างกันไปนะคะ เรามาดูด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังค่ะกลางเหรียญมีรูปพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามบริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมค่ะ ภายในวงขอบเหรียญเบื้องบนมีข้อความว่าประเทศไทย และปีพุทธศักราชที่จัดทำเหรียญว่าพ.ศ. เบื้องล่างมีเลขบอกราคา5 บาทโดยมีข้อความว่าบาท คั่นระหว่างเลขบอกราคาดังกล่าวค่ะ นี่ก็คือเหรียญแรกที่เรา นำข้อมูลมาให้รับชมกันนะคะนั่นก็คือเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2547 นะคะ อย่าเพิ่งเลิกชมคลิปนะคะเรามาดูเหรียญต่อไปค่ะ เหรียญที่2นะคะ นี่ก็คือเหรียญ5 บาทนะคะ นี่คือเหรียญ5 บาทแบบบางค่ะ ด้านหน้าก็เหมือนกันนะคะ ก็ รูปเหมือนกัน ข้อความเหมือนกันค่ะ ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นวัด เบญจมบพิตรเหมือนเดิมเหมือนกันค่ะ เรามาดูความแตกต่างกันนะคะ ความแตกต่างของเหรียญ2เหรียญนี้นะคะ ดูดีๆค่ะ เหรียญปีพุทธศักราช 2547 นะคะ จะไม่มีช่อฟ้าค่ะ ดูนะคะ ช่อฟ้าอยู่ที่พระอุโบสถหลังเล็กนะคะ จะไม่มีช่อฟ้านะคะ ลวดลายก็จะ เน้นชัดใหญ่นะคะ ใหญ่ค่ะ เส้นลวดลายนี้ก็จะใหญ่กว่าเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2552 นะคะ พอเรามาดูเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2552 ค่ะ ตรงพระอุโบสถเล็กจะมีช่อฟ้าหันหน้าเข้าหากันค่ะ ดูนะคะ ดูตรงที่ปอปลาแล้วก็ดูที่เลขท้ายเลข2ค่ะ นะคะ ถ้าเป็นเหรียญพุทธศักราช 2552 ก็จะมีช่อฟ้าหันหน้าชนกันนะคะ แต่เหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2547 จะไม่มีช่อฟ้าในพระอุโบสถเล็กนะคะ ที่หันหน้าไปทางพระอุโบสถใหญ่จะไม่มีช่อฟ้านะคะ และลวดลายความละเอียดก็ปี 52 ก็จะละเอียดกว่านะคะ ซึ่งเป็นเหรียญแบบบางนะคะ ปี 52 นะคะ นี่ก็คือความแตกต่างของ เหรียญ5 บาท 2 ปี 2 พ.ศ. นะคะ เรามาดูจำนวนการผลิตกันค่ะ จำนวนการผลิตนะคะ เหรียญ5 บาท ปีพุทธศักราช 2547 ค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 120,187,000 เหรียญค่ะ น้ำหนักของเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2547 นี่จะหนักกว่านะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 7.5 กรัมค่ะ ราคาประเมินอยู่ที่ 60 บาทต่อเหรียญนะคะ ต่อไปเรามาดูเหรียญ5 บาทปีพุทธศักราช 2552 ค่ะ ยอดการผลิตอยู่ที่ 308,283,000 เหรียญค่ะ ยอดการผลิตนะคะ น้ำหนักอยู่ที่ 6 กรัมค่ะ ราคาดูดีๆนะคะ ไม่ใช่ว่าเหรียญใหม่จะไม่มีราคานะคะ เหรียญนี้ราคาอยู่ที่ 100 บาทต่อเหรียญค่ะ ไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะ บางท่านนะคะคิดว่าเหรียญเก่าอาจจะมีราคาแพงกว่าเหรียญใหม่นะคะ ที่จริงเข้าใจผิดค่ะ เพราะว่าบางเหรียญนะคะ เหรียญเก่าก็จะมีคุณค่าไปคนละแบบกับเหรียญใหม่นะคะ เหรียญใหม่ก็จะมีคุณค่าไปอีกแบบหนึ่งอาจจะเป็นทั้งเน้นที่ลวดลายแล้วก็ ความที่เราแตกต่างกันนะคะ ที่เราได้เสนอไป ขั้นต้นแล้วนะคะ ว่ามีความแตกต่างกันตรงไหนนะคะ นี่ก็คือรายละเอียดของเหรียญ 5 บาททั้ง 2 เหรียญ 2 ปีพ.ศ.นะคะ รวมทั้งถึงราคานะคะ ก็แตกต่างกันเยอะเหมือนกันค่ะ อย่าลืมนะคะ สุดท้าย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พร้อมกระดิ่งสั่น สุดท้ายนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ